เห็นลวดลายบนถุงผ้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่ามันเป็นลวดลายอะไรครับ มันเป็นลวดลายของการ์ตูนผีหรือการ์ตูนเก่าในยุคแบบ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเออผมเห็นครั้งแรกผมว่ามันโดดเด่นมากๆเลยนะ รู้สึกว่าเหมือนจะมี Chainsaw Man ด้วยนะครับ เออ ตรงกับยุคสมัยมากๆ บอกเลยว่าแค่ได้ใช้สะพายไปไหนมาไหนก็บอกเลยนะครับว่าโดดเด่นมากมายเลยจริงๆ โดยที่ผมคุยอยู่นั้นนะครับ นั่นก็คือป่าเอ็กซ์นั่นเองนะครับ แห่งร้านอาตากิโตช็อปครับ หรือเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการสะสมหนังสือผีหลายแสนเล่มนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทยและน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับ ที่สะสมหนังสือผีในมากมายขนาดนี้นะครับ ได้ให้ความรู้กับผมนะครับ เกี่ยวว่าวงการหนังสือผีในบ้านเราอะไรหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าเออตอนนี้ป่าต้องการที่จะผลักดันผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหนังสือผีที่มีอยู่ในอดีตนะครับ ให้มาเผยแพร่ให้เป็นได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ และอีกอย่างนะครับ ถือว่าตอนนี้มันแทบจะหาซื้อหนังสือการ์ตูนผีแบบยุคเก่าๆไม่ได้แล้วนะ เพราะบอกก่อนเลยครับว่าตอนนี้โรงพิมพ์ทุกอย่างเนี่ยแทบจะปิดตัวลงไปหมดแล้ว ลายเส้นที่เห็นนี่เป็นของอาจารย์มุดลำพูลานะครับ หรือเป็นอาจารย์คนเขียนที่วาดการ์ตูนเรื่องบุปผาราตรีนั่นเองนะครับ อลังการงานสร้างมากๆ ผมเห็นเฉดสีมันก็คุ้นๆนะ แต่ว่าพอมาเจอป๋าเอ็กซ์บอกแล้วผมก็ตกใจนะว่าเออคิดถึงลายเส้นอันนี้มากๆเลย แล้วก็มีกระเป๋ารูปแบบต่างๆอีกด้วยนะครับ อีกทั้ง หนังสือที่มาจัดโชว์ในงานนี้ด้วยครับ เออ เห็นแล้วมันก็หายคิดถึงมากๆเลยเหมือนกันนะครับ สำหรับที่คนที่มาเดินในงานแห่งนี้ โดยป๋าเอ็กซ์นะครับได้วางแนวทางครับสำหรับการ์ตูนไทยครับเป็นยังไงในอนาคตนะครับ ได้ทำการร่วมมือกับทางแพลตฟอร์มตูนคอนเทนต์ครับ ที่เราสามารถสั่งซื้อการ์ตูนผีการ์ตูนคลาสสิกโบราณได้ในแพลตฟอร์มตูนคอนเทนต์ครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับสำหรับการที่การ์ตูนเก่าๆเนี่ยมันเข้าไปในแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือเราสามารถอ่านที่ไหนก็ได้ครับ ที่สำคัญนั้นน่ะนักเขียนทุกๆท่านที่ได้ทำการอยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็จะได้ส่วนแบ่งรายได้ในการวาดผลงานอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โดนใจจริงๆครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นการที่win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ที่อย่างน้อยเราก็ได้อนุรักษ์ความคลาสสิกของการ์ตูนยุคเก่าๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั้นผู้เขียน อาจารย์ทุกๆท่านนะครับก็จะได้แบบส่วนแบ่งรายได้ค่าตอบแทนนี้ด้วย ผมเห็นบูธครั้งแรกตรงนี้ผมบอกเลยผมสะดุดใจที่สุดนะครับว่าโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆจริงสำหรับผีรูปแบบต่างๆ แล้วก็จะมีหนังสือการ์ตูนที่ทำพิมพ์ใหม่แค่เห็นหน้าปกนี่เราต้องบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมหน้าปกมันคุ้นๆวะเนี่ยโอ้ยเป็นเจ้าชายของวงการเกมคลาสสิกไม่มีใครตั้งให้กูตั้งของกูเอง เด่นมากๆนะครับ ตรงนี้จะมีการขายด้วยสำหรับการ์ตูนพิมพ์ใหม่วาดใหม่อย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าโอ้โหแค่เดินมาก็เด่นแล้วนะครับสำหรับตีใจกลางฮอของเซียนที่ได้มาคุยกับป๋าเอ็กซ์นะครับนั่นก็คืออาตากิโตะช็อปนั่นเองนะครับ คือขายจำหน่ายของเล่นหลายอย่างมากๆนะจะเป็นแนวเรโทรตุ่นตุ๊กตาตุ๊กตุ่นทอยเส้นแล้วก็การ์ตูนผีคลาสสิกรุ่นเก่าๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าคือมีครบทุกอย่างจริงๆในในเรียกว่าในสายเรโทรครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างอีกด้วยนะครับ ที่เป็น ผลิตภัณฑ์ผลงานลายเส้นการ์ตูนผีการ์ตูนคลาสสิกในรูปแบบต่างๆครับ โดยเฉพาะถุงผ้าเสื้อ ผมบอกตามตรงนะเออมันเป็นอะไรที่เด่นมากเลยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ได้มาเดินในงานนี้ครับแล้วก็มีการ์ตูน คลาสสิกในรูปแบบต่างๆ มาวางจำหน่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้โหเป็น original งานเก่าเลยจริงๆนะครับ น่าจะเป็นฉลากนะครับ เป็นแบบเป็นฉลากถ้าพูดผมจำไม่ผิดนะ เป็นฉลากหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็แค่เห็นเนื้อเรื่องต้นฉบับนี่ต้องบอกเลยนะว่าเก่าคลาสสิกมากๆเลยจริงๆ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยทันกันหรือเปล่า แล้วก็จะมีชากระป๋องนะครับ นี่ชากระป๋องกระสือด้วย ตามเทรนด์ภาคสลับกระสือสองอีกด้วยนะครับ เออ มันก็จะดูแบบน่ารักดีเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อการหยอดไข่นะ เออ น่ารักดีนะครับ ตรงตามกระแสของ ทางหนังที่กำลังจะเข้าโรงด้วย คือบางอย่างครับเราก็ต้องอนุรักษ์นิยมจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการสืบสานต่อไปเนี่ย บางทีมันผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยมันอาจจะสูญสลายไปเลยก็ว่าได้ ก็ต้องขอบคุณไปเหมือนกันนะครับสำหรับการผลักดันวงการหนังสือการ์ตูนผีแล้วก็การ์ตูนคลาสสิกในอดีตด้วยนะครับ และบูธข้างๆกันนะครับนั่นก็คือบูธของปลุกผีนั่นเองนะครับ ผมได้คุยกับพี่แอดมินเพจนะครับโอ้โหให้ความรู้ดีมากๆจริงสำหรับการ แนวทางทิศทางของการ์ตูนเก่ายุคโบราณที่ว่าจะไปยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีรูปแบบทางเพจนะก็ได้มีรูปแบบการ pre-order ต่างๆครับ แล้วก็มีการแบบทำเป็นแบบของรักของสะสมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอนหรือของสะสมเป็นโปสกงโปสการ์ดอะไรนะเออเป็นอะไรที่น่าสนใจมากมายเลยจริงๆครับ แค่เห็นลายเส้นเนี่ย ผมบอกเลยนะ ผมนึกถึงการ์ตูนอเมริกาสมัยก่อนเลยที่ว่าเป็นพวก Marvel ดี ซี อะครับ คือแล้วแบบเป็นลายเส้นอะแค่เฉพาะตัวหน้าปกเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าโอ้โหโคตรสวยเลย ลายเส้นสุดคลาสสิกแค่เห็นหน้าปกโอ้โหต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะของอาจารย์ก้องราชไกรนะครับ ก็มีรูปแบบมาจัดจำหน่ายในงานด้วยครับ แล้วก็จะใช้เป็นแบบกระดาษแบบดูแบบกึ่งๆคลาสสิกหน่อยกระดาษดูเหลืองๆนะครับ แต่ว่าหน้าปกนี่คือมันเด่นมากๆ ผมนึกว่าการ์ตูนอเมริกายุคเก่าๆเลยนะครับ พวก ดี ซี อะไรพวกนี้เนี่ยเออสวยงามมากๆจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามของ แอดมินเพจปลุกผีเนี่ยก็เข้าไปที่เพจของ Facebook ไปที่พิมพ์คำว่าปลุกผีเลยนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูผลงานต่างๆ แล้วก็สามารถไป pre-order อะไรต่างๆได้เลยนะครับ จะมีการเปิดเป็นรอบๆไปนะครับ อย่างน้อยผมว่าเอออยากให้เพื่อนๆน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยให้การสนับสนุนสำหรับวงการการ์ตูนไทยคลาสสิกณที่นี้ด้วยนะครับ และบูธสุดท้ายที่เราจะไม่พลาดกันเลยครับนั่นก็คือการ์ตูนไทยคลาสสิกนะฮะผมก็ได้คุยกับทางพี่แอดมินอีกคนเหมือนกันนะครับเออ คุยแบบสนุกมากๆครับสำหรับไอ้ลายเส้นของการ์ตูนไทยคลาสสิกเนี่ยเราสามารถเข้าไปติดตามเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบภาพให้ดูทีหลังละกัน นี่ก็จะมีการจัดจำหน่ายในภายในงานด้วยนะครับ เป็นแบบสีสีด้วย แล้วก็เป็นแบบการ์ตูนทั่วไปด้วย ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเออการ์ตูนไทยบางอย่างเนี่ยบางทีมันก็มีเสน่ห์มากมายเหมือนกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยในยุค เด็กรุ่นใหม่ครับ Gen Z เนี่ยอยากให้ลองเปิดใจดูนะครับ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าคนอย่างรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรานะครับ สมัยนั้นยังไม่มีสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ การ์ตูนโบราณการ์ตูนผีการ์ตูนคลาสสิกนี่คือเป็นสื่อบันเทิงอย่างหนึ่งที่เรียกว่าจับต้องได้นะครับการ์ตูนเล่มละบาทในยุคนั้นเนี่ย ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมคิดถึงตอนที่สมัยผมเดินทางด้วยรถไฟเลยนะ แล้วบอกว่าจะซื้อหนังสือการ์ตูนแบบอะไรอย่างเงี้ย สาม สี่ ห้า เล่มเลยนะครับ ไปนั่งอ่านเรื่อยๆ อ่านจบก็อ่านเล่มใหม่เล่มใหม่เสร็จก็อ่านวนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าติดตามเพจต่างๆได้เลยนะที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ นี่ก็จะเป็นแบบพี่แอดมินทางเพจการ์ตูนไทยคลาสสิกนะครับ เข้าไปดูและเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับ ก็จะมีการ pre-order การ์ตูนเล่มใหม่ๆโดยตลอดโดยอาจารย์แต่ละท่านแต่ละท่านที่ทางค่ายทางเพจได้ co กันไว้นะครับ ก็ลองเข้าไปติดต่อก็ได้เลย แล้วก็มีการ์ตูนบางอย่างที่ทางพี่แอดมินครับได้ทำการ โพสต์ไว้ในเนื้อหาในในเพจด้วย ก็ลองเข้าไปติดตามกันเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการ์ตูนไทยคลาสสิกหรือการ์ตูนผียุคก่อนๆหรือการ์ตูนเล่มละบาทนะครับ ผมว่านะ อย่างน้อยเนี่ยบางทีนะครับการ์ตูนไทยในยุคอดีตเนี่ยมันเป็นสื่อบันเทิงที่เรียกว่าจับต้องได้และมันเป็นอะไรที่แบบราคาถูกมากๆนะครับ สมัยนั้นเนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่าตอนที่สมัยที่ผมซื้อเนี่ย ผมมาก็เล่มละห้าบาทเข้าไปแล้วนะครับสามบาทห้าบาทเนี่ยแหละไม่เกินนี้แต่ว่าเล่มละหนึ่งบาทผมไม่ทันจริงๆนะครับน่าจะเป็นประมาณแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเลย บอกเลยนะครับว่าผมชอบนะที่เห็นได้อะไรสิ่งต่างๆอะไรพวกนี้ได้รันกลับมาในยุค ยุคนี้อีกด้วยนะครับเออบางทีเนี่ยก็ต้องสนับสนุนกันต่อไปนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องแบบ ไปควานหาการ์ตูนเก่าๆที่ผมเคยเก็บไว้แล้วผมเชื่อว่าในห้องผมอาจจะต้องมีแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาใหม่ไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับต้องการที่จะมาชมบูธชมบรรยากาศสำหรับการ์ตูนไทยการ์ตูนโบราณการ์ตูนคลาสสิกครับเราก็สามารถมาเที่ยวได้ในงาน World Hobby Fest ที่ zeerrangsit นะครับจัดถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันผมว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ชื่นชอบการ์ตูนไทยคลาสสิกหรือเป็นพี่ๆทุกคนที่สนใจที่จะมาเดินงานเพื่อรำลึก สำหรับการ์ตูนผีการ์ตูนโบราณแห่งนี้ครับก็ลองมาเดินกันเยอะๆนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ